นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าประวัติศาสตร์ไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในหนังสือเท่านั้น แต่สามารถอยู่ในชีวิตประจำวันได้ด้วย เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปเล่าเรื่องประวัติศาสตร์มาสักพักแล้วนะครับ ก็เลยเกิดไอเดียนะครับที่จะเอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาอยู่บนเสื้อผ้า แล้วก็ของอื่นๆนะ ก็นั่งคิดอยู่นานนะครับว่าจะใช้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรดี สุดท้ายก็กลับมาแบบ basic ง่ายๆนะครับ ก็คือ histo dot th หรือก็คือ history Thai นี่แหละ โดยที่เนื้อเรื่องของเสื้อเนี่ยผมก็นั่งคิดนะครับแบบว่าจะทำยังไงให้มันแบบเป็นเสื้อประวัติศาสตร์ดีนะ ได้ไอเดียมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับพงศาวดารกรุงธนบุรีนะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของพระเจ้าตากนะครับ แล้วก็ได้เกิดเป็นเสื้อเวอร์ชันแรกนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ครับ ก็เป็นเสื้อลายพระเจ้าตากสินเวอร์ชันชิบินะครับ เป็นแบบลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะ ก็ถ้าใครเคยดูช่องผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมได้ใส่เสื้อตัวนี้เล่าเรื่องหลายเรื่องแล้วนะ แล้วก็พอที่จะมีคนเนี่ยสนใจเสื้อผมบ้างนะครับ ผ่านตามคอมเมนต์นะแบบว่าหาเสื้อที่ไหนนะ อยาก F เสื้อจังเลย ผมก็เลยอยากจะทำเสื้อขึ้นมาภายใต้แบรนด์ histo dot th จริงๆนะ ก็ได้เกิดอีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของพระเจ้าตากสินในการตีฝ่าวงล้อมนะครับ ก็เป็นเสื้อตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนคำว่า histo dot th ซึ่งเป็นชื่อแบรนด์ของเราเนี่ยแหละ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับที่อ่านว่าพระเจ้าตากสินนะ แล้วก็เลข หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด ตรงกับปีพศ สองพันสามร้อยสิบ นะครับ เป็นปีที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายนะครับ แล้วก็พระเจ้าตากสินเนี่ยตีฝ่าวงล้อมออกไปตามไทม์ไลน์ข้างล่างเลยจากอยุธยาไปจันทบุรี แล้วก็กลับมาที่ธนบุรีนะครับ หรือก็คือแบบการบุกฝ่าตีฝ่าวงล้อมนั่นแหละ เราไม่ได้มีแค่สีดำนะครับ สีขาวผมก็ทำนะ ก็คล้ายๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ ด้านหน้าเป็น histo dot th ชื่อแบรนด์เราเนี่ย ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นอีกลายนึงนะครับ ปี หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นวันที่พระเจ้าตากสินเนี่ยตีฝ่าวงล้อมผ่านอุปสรรคมากมายนะ ก็แบบมีเรื่องราวสู้รบผ่านศึกสงครามไฟอะไรมาก็มาหมดครับ ด้านล่างก็เป็นชื่อคอลเลกชันเหมือนกัน The Breakthrough นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวการทำเสื้อ histo dot th ของผมนะ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดตามช่อง TikTok ที่ชื่อว่า histo dot th นะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากจะสั่งจอง pre-order ก่อนเนี่ยก็สามารถกดที่โปรไฟล์ช่องผมได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ pre-order เนี่ยเราจะลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าช่วยกันอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ไทยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ